ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ผู้บ่าวไหมด่ะเอ้ย ด่ะ เมื่อคืนใครนอนกับแม่ฮะ เมื่อคืนพี่น้องนอนอันโตเกียวนอนทั้งเตียง นาริตากับแม่แง่น้องนอน มาที่นี่รับแล้ว พอดีปูปิกนิกแหวงลานเนาะมันเลยเตียงทั้งฟุต นาริตารับแล้วก็เลยอุ้มนาริตาไปนอนปิกนิกข้างล่างเพราะว่า ย่านั่นเพิ่นทับน้อง แล้วเราก็นอนบนเตียงกันสองคน แล้วพี่ลิตาเขานอนอยู่ข้างล่างก็เที่ยวไปเบิ่งเอา นี่ แต่ไปยิ้มละลายขนาดนี้เลยเหรอ อุ๊บ สวัสดีครับก่อน ยุลุกขึ้นสวัสดีครับ ลุกขึ้นสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ เขิน เขินบอก ถูกครับก่อน ถูกครับ ยุ่งกัด ยุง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  ตบยุง เอา <laughs> ตบยุง อะไร อะไรครับ เสียงใคร อะไรครับ อยู่นะ โอ้โห มันละลายหมดแล้วเนี่ย สาวๆละลายหมดแล้ว เฮ้ยมันเกี่ยวไหม อะไรครับ ไปไหน เกียวอยากไปไหน แม่อุ้มเหรอ อึ๊บ ไปแล้วเหรอ ไปไหนครับ ไหนครับ ไปไหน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 ที่ไปแล้วมันบอก สิไปเที่ยวแล้วไป ไปรอแล้ว บอก FC ที่ล่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายกันบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก่อน นี่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อน เนี่ย บ๊ายบาย จุ๊บๆ เร็ว อยากบอกค่ะ เป็นตาบอกเก่งค่ะ เกียว พี่ เรียกพี่สิ พี่ ตบมือแปะแปะ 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 พี่ แม่ เรียกแม่ก่อน แม่อยู่ไหน ไหนแม่อยู่ไหน ไหนแม่ แม่อยู่ไหน คันแข้ว คันแข้ว เอ้า เอ้า ก็อยากไปแล้ว ไปบ๊ายบาย FC ก่อนสิ บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย FC ก่อน FC บ๊ายบายนะ Good morning นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อ้าว ตบยุง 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 ตื่นกันหมดแล้ว นาริตะเล่นน้ำรอแล้วหรอ เพื่อนเนี่ย อะไรครับ อันนี้อะไร นั่นอะไร ปลง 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 ชิงเปอะ จิงจิงเปอะ จิงจิง จิงเปอะ จิงจิงเปอะ จิงจิง จิงเปอะ จิงจิง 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 ปลง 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 จิงเปอะ จิงจิงเปอะ จิงจิง จิงเปอะ จิงจิงเปอะ จิงจิง จิงเปอะ จิงจิง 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 ปลง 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 ชิง ว้าย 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 ทำท่าเฮ็ดได้เด่น ว้าย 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 อุ้ย ว้าย ดึงขึ้น ตั้งไข่ลม ต้มไข่กิน เอ้า อะไร เฮ้ย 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 ยิ้มดีค่ะ คนยิ้มเก่งของแม่ครับ คนหล่อของแม่ครับ เขินยังไง ตาหวาน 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 ตาหวานหน่อยเร็ว ตาหวาน ตาหวาน ตาส้ม ตาหวาน หน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย เอ้ย นี่ นี่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ